เอาไปชี้บ่หรือเอาไปขาย นั่นนะว่าอยู่ช่วงนี้ ช่วง
บ้านไปขาย
โดยสบายดีช่วงนี้มันช็อตแน่เนาะ
ฮะ
นี่มันช็อตแน่ว่ะ
ไปผ้าไปไหม
อ๋อ
ก็ไป ฮรียบร้อยเลย บ่ทันเลย
ไปหาเกาบี้
ลุก
เออ
ไว้จะเลยบุ
เนาะ
มาได้หัน
เออ เอาไปขายไปแล้วซะเนาะ โถเนาะ มื้อนี้คือมาลมแฮงแท้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่บัดฝนตกมื้อนี้บัด ครึมๆแล้วก็ ลมพี่น้องเนาะ มาเป็นบาทเป็นบาทพี่น้องเอ้ย เนาะจังใดทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้กะพี่แหละพี่น้องเอ้ยแวะเวียนขึ้นมา หาทางน้องบุญทวีน้องสายฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นมารอบนี้ก็โอ้ทางก่อสร้างเพิ่นก็เริ่ม ก่อห้องคันห้องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ เห็นตั้งวงกบวงกบห่วยได้ 30% ได้พี่น้องเนาะ ถือว่าก่อขึ้น ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยทางหลังด้านหลังแล้วก็ เท คานแหละเนาะ ไว้จ้ะพี่น้องเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย โธ่ ลมแท้ลมว่ามื้อนี้ คน โอ้เอ้ยบุญเนาะเอ้ยบุญไอ้ทองมี เข้ามามื้อนี้ มื้อนี้ก็มาสองคนกับบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนเรือท่านประธานจอกเฮานี่ บ่สบายบ่เนาะ บ่าวสลีก็ขี่รถจักรมามื้อนี้ บ่าวจิตก็โจะขนเขา <laughs> เอาผู้ใดมีเวียกมีงานทางใดสะดวกแบบใดก็ ไปสะก่อนพี่น้องเนาะ โอ้โหจะเอาเข้าไปใช้นั่น จะเอาไปชี้บ่หรือเอาไปขาย นั่นนะว่าอยู่ช่วงนี้ ช่วง
บ้านไปขาย
โดยสบายดีช่วงนี้มันช็อตแน่เนาะ
ฮะ
นี่มันช็อตแน่ว่ะ
ไปผ้าไปไหม
อ๋อ
ก็ไป ฮรียบร้อยเลย บ่ทันเลย
ไปหาเกาบี้
เอาเกิบ
เออ
ลุกไว้จะเลย
เนาะ
มาได้หัน
เออ เอาไปขายไปแล้วซะเนาะโอ้ย
มาน่ะ
พูด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปจ้ะเนาะ
ข่อยนี่มาทานเลย
โดยไป เอาสบายดี โดยเป็นไงเฮ้ยเบิดปลาได้เจียวนี่
ยังอยู่ยังอยู่
ตัวนี้แหละของแซ่บ
ไปคนน่ะ
สอง
สองคนบ่
สองคน จะบ่ได้เอาเมียมานำบ่
มาคนเดียว
โอ้ยเนาะ บ่แซนได้ไปโรงหมอบ่
มื้อเช้านี่ไปหาเรายังลุกยังทันลุกอยู่
ยังบ่ทันลุก พักผ่อน บ่สบายพี่น้องเนาะ
ไข้หวัดเนาะ
โอ้ยตากหมอกตากฝนแน่ อ่ะอันนี้เอาไว้ให้น้อง แต่ผ้าเพิ่น เนาะเพิ่นยังไปสีข้าวกับเอื้อยบุญ
แต่ถ้าก็สิไปว่าสีขาวนี่เนาะ
ไปนำกันนั่นแหละ เอาใช้พอทราบนะท่าน โดยสวัสดีเด้อ โอ้เมื่อทิมเมียไว้บัดนี้
หนีป้าเมียแหละ โอ้ลมแท้
ไปเมื่อเอาเครื่องมือบ่
เมื่อเปลงไข่
ให้มาขึ้นมาเนาะ
โดย
กินแล้วข้าวอ่ะ ยังอยู่
โดย
ได้ยังกินเลย
โดย
ยังบ่จักอยู่ อยากได้
ยังรอถ้าผัวเรามาพุ่นแหล้ว
เดี๋ยวสิตำมักทั่วสู้กินก็ได้มื้อนี้ ซื้อมักทั่วมาอยู่ก่อนนี่หรือว่าให้แม่ตำก็ได้ เจ้าเป็นคนตำด้วยใช่เด้อ
ยันเข้มเราอ่ะ
เป็นเค็ม
ยันเข้ม
แต่ว่าเอิ้นแม่นี่เอิ้นในนามมันว่าเมียสร้างคือได้พี่น้องเนาะแท้จริงอายุเราก็ยังน้อยอยู่เอิ้นเอื้อยแม่นมัน
เนาะ
แต่ว่าเอิ้นแม่แน่บัดเอิ้นพ่อช่างบัดเอิ้นพ่อก็มัน เจ้าจักปีก็เจ้า เนาะก็รุ่นนี่นะรุ่นเอื้อยบอต้านี่ เอิ้นเอื้อยก็ได้เนาะอย่างเช่นเอิ้นเอื้อยเนาะ ส่วนพ่อช่างเอิ้นพ่อ
โดย
จังบ่เครียดกันไว้เนี่ย
น้องเมียพอทางเนาะ
น้องเมียพ่อช่าง
น้องเมียพอทาง
อายุน้อยเด้
ยังน้อย
น้องสายฟ้าไปชี้เข่าแล้วปะ
โดย
ยังไม่ถามเบ่ซับเถอะ
เนาะ
เพิ่นเขี่ยวชวนไปอยู่
ข้าวกินเพิ่นเบิด
มื้อนั้น ไอ้เคยว่า ข้าวมันยังอยู่ น้อยไปสีมาบัด ข้าวตัวอันเพิ่นซื้อมาให้มอดสิกินแล้วว่ะ กินข้าวนี่เบิดก้อน
เคยกินข้าวไหม้บ่
น้องบุญทวีได้หาอยู่บ่
บ่
ไปจังไดเนาะน่ะเนาะเบิ่งเด้อพ่อตาเด้อ เนาะ
ไปคนเขา ช่วยหมู่
ຄົນເຂົ້າຊ່ອຍໝູ່
ທອດມານີ້ລະບາດນີ້ເນາະ.
ເຈີນີ້ທອດໄວ້ແລ້ວນີ້ ມື້ນີ້ ເອົ້າ ໄປຊັ້ນກະສອບຄືພຸຍຢູ່ຊີ້.
ງົວ ມັນຄືຢາກຄືກະສອບເກົ່າສອບຫຍັງເນາະ ເຈົ້າວ່າບໍ່?
ເອີ ນີ້ຍືດພຸຍ.
ໂອ້ຍ ນະ ອັນນີ້ກໍມັນເວົ້າແລ້ວເຂົາເຈົ້າສານ ມັນບໍ່ຖີ່ປານໃດເນາະ. ສານຫ່າງໆນະ ພໍລະປອບແປບໄປ ພໍມັນແລ້ວຊື່
ແລ້ວຂຶ້ນຂີ້ຂຶ້ນໂຄມເລື້ອຍ ຍັບຍ່ວຍ.
ເຢັນແມ່ນ.
ອັນນີ້ທອດໃຫ້ນ້ອງລາວໃໝ່ຊະ ມາເບິ່ງ.
ເຮັດໄປໄດ້.
ເອົ້າ ນີ້ ປືດອອກເບິ່ງ ພະຍາງປືດອອກເບິ່ງ.
ໂອ້ ມັນຕ້ອງຂຶ້ນບ່ອນດຽວໄດ໋.
ອັນນັ້ນວ່າປືດອອກແລ້ວກໍກິ້ງອັນໄວ້ແບບວ່າ
ເນາະ.
ຊິກໍ່ຕໍ່ສອງຫ້ອງນີ້ຊິຕິ ໄດ້ຍິນອາລີເວົ້າ.
ກັ້ນສອງຫ້ອງ.
ກັ້ນສອງຫ້ອງນີ້ກໍ ອັນນີ້ກໍປະໄວ້ກ່ອນເນາະ. ຮະ?
ເຈົ້າວ່າເຮັດໄປໄດ້ເຈົ້າ.
ເອີ ນີ້ເອົາຕົວນີ້ມານອນນີ້ບັດນີ້.
ນອນນີ້.
ເອີ ນອນຂຶ້ນຫັ້ນກໍໄດ້.
ໂອ້ ໜັກເລີຍ ໂອ້ໂຫ.
ຂາຍໄດ້ຫຼາຍເງິນເດ້ເນາະ. ເອີ
ມາ ກອງເຂົ້າແລ້ວໜ້ອຍ ເຈົ້າລາວຊິວ່າເອົາເຂົ້າແລ້ວໄປຂາຍ.
<laughs> ຍັງຈັກສອບບາດນີ້. ນັ້ນແຫຼະ ຕົວນີ້ກໍອວຍ ກວຍລົງນີ້ບາດ ຂຶ້ນຂີ້ຈັ່ງມັນບໍ່ຈັ່ງວ່ອງໄວ.
ຊິເພິ່ນໄວ້ເຂົ້າກໍເນາະ ເອົາແຕ່ຊິໄວ້
ນີ້ແຫຼະວ່າຂີ້ໂຄມຢູ່ມັນກໍພຸຍແຫຼະ.
ເອົາໄວ້ອັນນີ້ກໍໄດ້ນີ້.
ນັ້ນລະ.
ປານໃດ
ຄັກປານຫຍັງ?
ບໍ່ແນ່ນເນາະ.
ຈັກໜ່ອຍກໍ່ເຮືອນແລ້ວກໍຈັ່ງເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ.
ໂອ້ໂຫ ລຸມນີ້.
ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳຮວດອີກບໍ່ຊະແມ່?
ມີແຕ່ເຮົາຖ້າເທຢ່າງດຽວນະບັດນີ້.
ອັນນີ້ຄືຄຳສັ່ງຂອງພໍ່ຊ່າງນະເນາະ. ຕົວລະດິນຊຸ່ມຢູ່ເຮີ້ຍ ຢ້ານວ່າມານ້ຳຊະກ່ອນຊິດອກ. ຄືວ່າເຮົາບໍ່ມີໃດເນາະ ໂຍມເພື່ອສີນີ້. ຫ້ອງນັ້ນໄດ້ໃສ່ເອົາເຂົ້າໄດ້ແລ້ວ ຫ້ອງຍັງບໍ່? ເອີ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາແນວຕຳຊ່ອຍເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກ່ອນ. ວ່າໜ້ອຍໆ ພໍ່ຊ່າງລາວມານີ້ແມ່ນເທໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າມື້ນີ້ໄດ້ເທບໍ່ມື້ນີ້?
ເທເນາະ ພໍນີ້ກໍ
ເອີ ທັນແລ້ວເນາະ. ທັນແລ້ວ ທັນແລ້ວ.
ແມ່ນເລີຍ.
ເອີ ວ່າແຫຼະ ເຊີມຊາມນ້ອງສາຍຟ້າມາ ເຮັດທ່າ ສ່ຳຊິກິນເຂົ້າກ່ອນເພິ່ນກະຢ້ານມາບັດ ຊາຍໄດ້ກິນນຳວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນຍັງໄປສີເຂົ້າໃໝ່ມາສູ່ກິນຢູ່ຫາ. ເຂົ້າກິນເບິດຄັກແລ້ວຕິ.
ນີ້ ເຫັນນັ້ນວ່ານ້ອງທອງໃສດອກເຮັດຊີ້ນະ. ໂອ້ ເຫັນເຈັບຄັກແນ່ແມ່ເນາະ. ພຸ້ນ ຂຶ້ນມາໄດ້ອີກມື້ແລ້ວເຈົ້ານະ.
ມື້ນີ້ແຫຼະ.
ມື້ແລງກັບບໍ່ ມື້ແລງນີ້?
ກັບ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ຢູ່ເຮັດຊ່ອຍກັນ?
ເນຍ
ເປັນໄດ້ໃດ?
ລັກໄກ່ແຫຼະ.
ຢູ່ພຸ້ນມີແບ້ມີໄກ່.
ໄກ່ເປັດ. ເປັດບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກເປັດ.
ຫຼາຍບໍ່? ຈັບມາຕົ້ມແດ່.
ສອງໂຕ.
ສອງໂຕ. ໂອ້ ເປັດສອງໂຕເຫລອ? ບໍ່ ຖືກຄັກແລ້ວນີ້. ເຈົ້າມີເບີລາວຢູ່ບໍ່ ພໍ່ຊ່າງນະ? ບໍ່ໄດ້ໂທຖາມລາວເດີ. ຊິຂຶ້ນມາໄວບໍ່ ຊອກຊຳນານ ຂຶ້ນມາກິນເຂົ້າກ່ອນເດ້ຊອກ. ຊິຫິວ ເຮົາຫິວແລ້ວນີ້ຊອກ. ນີ້ ອໍ ແໜ້ນຕຶມໆ ແບບນີ້. ຕຳຊ່ອຍເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຈັ່ງບໍ່ເສຍເວລາຫຼາຍ. ມື້ນີ້ແກະໄດ້ນະນີ້ເນາະແມ່ ລອບແລງໆແກະໄດ້ນະນີ້.
ໄດ້ເດ້. ເທເຊົ້າ
ເພາະວ່າທີ່ເອີ້ນເພິ່ນແມ່ນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນເຖົ້າໄດ້ວ່າຢູ່ເນາະ ເອີ້ນໃຫ້ມັນຄືກັນກັບພໍ່ຊ່າງ. ເພິ່ນເປັນເມຍພໍ່ຊ່າງ ນ້ອຍພໍ່ຊ່າງນ້ອຍໃຈເດ້. ລາວເທົ່າໃດກໍ 50
50 ປາຍ
50 ປາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ລຸ້ນເທົ່າພໍ່ບໍ່ຕ້າ. ໂອ້ ໂອ້ ຈັ່ງພໍ່ນ້ອງທອງໃສຈັ່ງໃສ່ສູດນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່ອນນຸ້ຍໆລົງເລີຍ. ຈົກບາດມັນເບົາບາດນີ້. ຕີວົງ ຕີວົງໝູນອອກ ວົງໝູນອອກແລ້ວນະນີ້. ບັດພູດຈ້າງກໍ່ນີ້ ອັນທາງອ້າຍເພິ່ນຈ້າງເທົ່າໃດຊະ? ຈັກນຳພໍ່ຊ່າງເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ຮູ້
ຮູ້ຢູ່. ເທົ່າໃດ?
8,000.
8,000. ສອງຫ້ອງພີ່ນ້ອງເນາະ 8,000 ຫ້ອງລະ 4,000. ກໍບໍ່ແມ່ນຊິກໍ່ຊື່ດອກ ກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ກໍມີໂບກ ມີຫຍ້າ ມີສາບ ມີຫຍັງ ເວົ້າແລ້ວກໍມີເຊັດນັ້ນເນາະແມ່ເນາະ. 4,000 ຫ້ອງລະສີ່ ໜຶ່ງຫ້ອງແປດ แต่คือก่อเบิดตัวเฮือนบ่ต้ามีอยู่ระดับ 15,000 เนาะ สิประมาณนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เป็นในคลิปแหละ
ฮะ เบิ่งในคลิป นี่ก็คลิปเบิ่งคลิปบ่เบิ่งหั้นแหละพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่น บางคลิปก็เบิ่งอยู่ บางคลิปก็บ่ได้เบิ่ง เจ้านั่น ขออนุญาตถามก่อน เจ้าบ่ได้มีลูกบ่
บ่
เบิ่ง เอาไมค์หนีบให้ก่อนเนาะ อ่ะ ขออนุญาตหนีบไมค์แหน่ เว้ากันจั่งได้ยินแหน่เด้อ เฮาขออนุญาตเด้อ เป็นจั่งใดก็
บ่มีลูกจักคนกับลาว บ่มี
แบบมัน อย่าว่าซั่นว่าซี้ดอก แบบว่ามันลูกบ่ดีบ่ หรือว่าตั้งเจ้าบ่เอา
ลงข่าว เป็นลงข่าว
เพราะว่าก็บ่ได้สิถามนั่น พอช่างว่า ยังบ่ทันมีลูกเด้ บ่ต้าเอ้ย ว่าซั่นนะ บ่ต้าก็เลยว่า ฮู้ คือว่าจนเฒ่าแล้ว หยอกเพิ่นว่า คือบ่เอา เพิ่นก็เลยว่า ถ้าถามมาแม่เจ้าเด้อ เพิ่นว่า โอ้ ว่ามีลูกยากเนาะ
โดย
เดี๋ยวว่าตั้งแบบชิวๆ นะ พ่อเอา
อยากได้นี่ก็คือกัน
อยากได้อยู่
โดย ไปซื้อลูกอันน่ะ 20 ล้านเลย บ่มีเงินไปซื้อ
เพิ่นจะขาย ฮะ
อันก็มีคนขายลูกอันจะซื้อเอา
อ๋อ แบบคล้ายๆ แบบว่าเพิ่นให้ผูกแขนเอานั่นนี่นะเนาะ
โดย
โอ้ เพิ่นอยากให้ผูกแขนเอาเท่าไหร่นะ
20 ล้าน
3 ล้าน
20 ล้าน
มีคนผูกแขนแล้วตอนนี้
บ่มีนี่แหละ มีคน
เดี๋ยวว่าบ่ทันมีคนผูกคอต่อแขนเอานะ
โดย
อ้าว เราว่าได้ลูกเราอะ เราว่ามีอยู่ อันคน นี่พี่น้องเราเนี่ย 3 ล้าน แต่ว่า
บ่ 20 ล้าน
20 ล้าน
โดย
เดี๋ยว 3 ล้าน 20 ล้าน แต่มีคนเอาไปแล้วเนาะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ
ผู้หญิงบ่
บ่ มีคนขายลูกอันชื่อว่า ผูกแขนเอา
มีคนอยากขายลูกเลยสิซื้อ
โดย
20 ล้าน
บอกไปเรื่อย
มันอาจสิมีอยู่บ่เอ้ย
ๆ ยากเลย คันว่ามีคนอยากขายแล้วเจ้าสิเป็นผูกแขนเอา 20 ล้าน หรือว่าพี่น้องผูกเอา 20 ล้านเนาะ
โดย
คักเลย บ่าวเวียดเลยแบบนี้ดอกเนี่ย
ครับ ข้อยสิเປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ດອກ.
ເອົ້າ ບ່າວສາລີເອີ້ນມາໂລດລະກັບ ເພື່ອພໍ່ຊ່າງຂຶ້ນມານີ້.
ຫ້ອງນີ້ຫ້ອງນັ້ນນະເນາະ. ກໍວ່າໄດ້ເມຍຊ່າງມາເຕັ້ນກໍຮັກຂ້ອຍວ່າ
ເນາະ.
ສົງໄສຢູ່ເບິ່ງ
ເມື່ອຄືນນີ້ ເບິ່ງລົມເທົ່າມື້ນີ້ຍັງບໍ່ເຊົາເລີຍນະ
ເນາະ.
ໂພດໂພເລີຍເຈົ້ານີ້ໄດ້ ແມ່ນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ກໍຫຍອກແລ້ວເນາະເອີຍ.
ຫຍອກບໍ່ແຊວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພໍ່ຊ່າງລາວກໍຄົນມັກເວົ້າຫຍອກໄດ້ ພໍ່ຊ່າງ.
ມາຕອນເຊົ້ານີ້.
ຫາກໍມາເຊົ້ານີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ມາເຊົ້ານີ້ແລ້ວພໍ່ຊ່າງເມືອແທນ.
ໂດຍ ເມືອແປງໄຟໃຫ້ໝູ່ລາວ ຢູ່ບ້ານກະຕານບໍ່ ໄປຈັກ.
ເຈົ້າວ່າບໍ່ ບໍ່ຕາ ເຂົາວ່າໃຫ້ເພິ່ນນີ້ ຂ້ອຍວ່າເພິ່ນຂຶ້ນໄປປົງມັນສົບເພິ່ນນັ້ນເນາະ. ສົ່ງສະການປ້ານ້ອງວິ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ເຫັນຂ້ອຍຊິວ່ານີ້.
ບໍ່ ເພາະວ່າໄອ້ຕຽງລາວກໍອັນນີ້ຢູ່ວານ ຂ້ອຍແຊັດບອກລາວເດ້. ລາວວ່າ ໂອເຄນ້ອງ ກຳລັງຂຶ້ນໄປ ລາວວ່າ.
ໂອ້
ແຊັດບອກເພິ່ນຢູ່ເມື່ອວານນີ້.
ຄືວ່າເຂົາໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນໄປເຮືອນອັນປ້ານ້ອງວິແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ
ໆ. ໂອ້ ໂດຍໆ.
ຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມນຳກັນເນາະ.
ແວ່ໄປພໍ້ແບບບັງເອີນໄດ໋ວານນີ້.
ບັງເອີນນີ້ວານນີ້.
ໄອ້ນ້ອງວິແລ່ນໄຫ້ມາໃສ່ມັນ ປ້າເສຍແລ້ວຊັ້ນ.
ເນາະ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຫຼີກບໍ່ໄດ້ແຫຼະ
ເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ເຂົ້າມາເພີ່ມ ພໍດີ ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນເພິ່ນນີ້ໃຊ້ງານປົກກະຕິບັດນີ້ເນາະ.
ວ່າຊິເຈີເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນ
ວ່າ
ຢູ່ເຮືອນເດ້ ມີໄດ້ບໍ່?
ບໍ່.
ຄືໄດ້ຍິນພໍ່ຊ່າງວ່າຈົ່ມວ່າຢາກໄດ້ເຮືອນຢູ່.
ໂດຍ.
ຊຸມເຈົ້າກໍຊິໄດ້ເຮືອນ ຍັງບໍ່ມີຫຼັງໃຫຍ່ນຳໝູ່ບໍ່?
ໂດຍ. ຕູບນ້ອຍຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອໃດ ພໍແລ້ວກໍພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນພໍ່ຊ່າງແລ້ວນະ.
ແຄມທາງແລ້ວເດ້.
ຕາມກະຕູບເຮືອນນ້ອງບຸນທະວີນີ້.
ໂດຍ.
ສະເພາະພໍ່ຊ່າງແລ້ວຈຶ່ງວ່າ ໂອ້ຍ ໄດ້ຈັກຫ້ອງໜຶ່ງສອງຫ້ອງ ພໍໄດ້ຢູ່ກໍດີໃຈດອກພໍ່ລາວວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຖ້າມີເຮືອນມີຊານເປັນຂອງເຈົ້າຂອງມັນກະດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກະຍາມເຮົາໂນ່ນນີ້ນັ້ນມັນກະງ່າຍເນາະ. ວ່າແຫຼະ ມື້ອື່ນບ່າວຕ້າອອກໄປເບິ່ງລະ ບ່າວຕ້າກະເນາະ ທາງແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນກໍຊິສັ່ງບລັອກເຂົ້າໄປຢູ່ເຮືອນນັ້ນລະ ຄືກໍ່ສ້າງແລ້ວກໍຈົ່ມຢູ່ ແລ້ວກໍກັບລົດບໍ່?
ໂດຍ.
ໄດ້ຍິນລາວຈົ່ມຢູ່ຟັງລົດນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕ້າເອີຍ ລາວວ່າຊິໄດ້ສຳບັດໄປຫັ້ນໄປນີ້ກໍຍາກລາວວ່າ.
ຍາກແຫຼະ.
ว่าเข้าไปอยู่เฮือนสาวจอกสาวจ้อย แต่ว่าบ่ได้เคยเห็นเฮือนเจ้าได๋ อยู่ทางนอกบ้านบ่ หรืออยู่ไส?
บ่ แคมทางอันนี้ลูกนี่ แคมทาง ทางตรงหมดเด้ ทางตรงกับสาวจ้อยอัน
เอาตรงกับสาวจ้อยเลย
โดย ทางอัน ทางแวะ สาวจ้อยนั่นแหละ ตรงเลย ทางตรง
นี่ก็บ่ได้ช่างฮู้ดอกเนาะ ต้องเฮ็ดใหม่พี่น้องเนาะ
มี มีตอไม้ลายหั้นแหละ เบื้องพี้หั้นเด้
แถวนั้นเนาะ
โดย
ต้องเฮ็ดใหม่แนวตำเฮานี่ อยากเจ็บมือ แต่ว่าบ่อนนั้นแน่นคักอยู่แล้วพี่น้อง คือจกเอื้อยลาว เลือดแม่ลาวนี่มันอยากเบาอยู่ แล้วก็เหยียบไปเหยียบมาตำ ก็เดี๋ยวสิแน่นเองมันดอก เบิ่ง ตอนนี้ก็ฮอด 12 โมง 38 นาทีแล้ว
โดย
บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวสิเอาหมากถั่วแล้วมาตำ ซื้อหมากถั่วมาอยู่กับไข่ปิ้ง ขนมแน่เนาะ มาต้อนน้องสายฟ้า ว่าเพิ่นยังไป
สีข้าว
สีน้ำอยู่ พี่น้องเอ้ย พอดีแหละเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนได้ หิวข้าวแล้ว มาหลังก็กินหลังเนาะ <laughs> โอเค พี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณา พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังอยู่ว่าพากันตำดิน แล้วก็สอนพื้นสอนแผ่นกับทางเมียพ่อช่างแล้วล่ะท่าเนาะ บ่ทันมาพี่น้องเอ้ย บ่ทันมา ถามไปเรื่อยๆ <laughs> เอ้า หากว่าคำเว้าคำจาใดเว้าบ่ม่วนนวลหูกะขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ เอ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ หน้าหนาวแล้วเนาะ ลมมาแล้วบัดนี้อากาศเปลี่ยนแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย